วันพฤหัสฟังนะคะ โอ้โห คุณหาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่องเหมือนทุกๆวันนะคะหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องในทุกๆวันพฤหัสทุกวันพฤหัสต้องทำดีได้มากกว่าวันอื่นนะเหมือนที่ครูพูดไปทั้งหมดนะคะ แล้วถ้าคุณทำแล้วคุณจะได้อะไรฟังนะคะคนวันพฤหัสเตรียมตัวเลยค่ะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตมากคือมา ฟังนะคะ โชคลาภก้อนนี้ค่ะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาลแน่นอน ไม่นาน ถ้าคุณทำอย่างที่ครูบอกค่ะ หาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันพฤหัส โชคลาภก้อนโตก้อนใหญ่เมื่อคือมารอคุณอยู่ข้างหน้าไม่นานคุณจะได้เจอครูไม่รู้ว่ามันเป็นโชคลาภเกี่ยวกับอะไรรู้แค่ว่ามันจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรที่จะทำให้คุณนะคะเปลี่ยนชีวิต มันอาจจะเป็นเงินที่ทำให้คุณต่อยอดธุรกิจแล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลยมันอาจจะเป็นการที่คุณอะซื้อซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้หรือซื้อสลากทิ้งไว้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณจะได้ลาภโคตรก้อนโตค่ะก้อนโตในที่นี้น่าจะหกหลักขึ้นไป หกหลักขึ้นไปเปลี่ยนชีวิตได้เลยค่ะเพราะโชคลาภก้อนนี้มาเพื่อต่อยอดชีวิต คนวันพฤหัสเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวรับมันจะมีลาภก้อนโตรอคุณอยู่ข้างหน้าไม่นานค่ะไม่นานเลยค่ะไม่นานพฤหัส มันจะมีลาภก้อนโตรอคุณอยู่ไม่รู้จากทางไหนครูก็ไม่รู้ครูไม่ใช่แบบว่ามีตาทิพย์แต่ครูจะบอกว่าให้คุณรอเลยนะเพราะลาภก้อนนี้มันจะมาต่อยอดให้คุณนะคะรวยแบบ infinity เปลี่ยนชีวิตด้วยลาภก้อนเดียวฟังนะคะคนเกิดวันพฤหัสรอลาภก้อนนี้นะคะกำลังมา มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย แล้วมันจะนำพาธุรกิจมาให้คุณฟังนะคะนำพาโชคลาภนำพาธุรกิจมาให้คุณคนเกิดวันพฤหัสให้คุณทำแบบที่ครูบอกหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่อง ทำทุกวันพฤหัส รับรู้ทุกครั้งที่ทำว่าเนี่ยฉันทำบุญวันพฤหัสเพิ่มมากกว่าวันอื่นนะคะ ลาภก้อนโตก้อนนี้รอคุณอยู่ค่ะมาแน่นอนยังไงก็มาทุกคนที่เกิดวันพฤหัสเตรียมรอเลยค่ะมาแน่นอนค่ะทุกคน ฟังปากชนิตาทุกคน ทุกคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะมีลาภก้อนโตรออยู่แล้วได้ทุกคนด้วยได้ทุกคนลาภก้อนนี้ค่ะมาเพื่อให้คุณต่อยอดธุรกิจเท่านั้นลาภก้อนนี้มาเพื่อต่อโชคลาภให้คุณเท่านั้น มันจะมาก้อนเดียวก้อนใหญ่เมื่อคือมา รู้สึกว่าจะหกหลักขึ้นไปนะคะแล้วลาภก้อนนี้ล่ะค่ะที่จะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณพลิกชีวิตไปเลยนะคะ <laughs> แอนบอกแม่หมออืมแอนจ๋าองค์จะลงแล้วนะคะองค์จะลงแล้วนะคะ สีนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะธุรกิจที่มันจะมากับลาภก้อนโตนี้ฟังให้ดีนะคะ มันจะได้ดั่งใจหมายทุกเรื่องเลยมันจะได้ดั่งใจปองทุกเรื่องเลย ให้คุณเชื่อให้มากพอก้าวผ่านสิ่งที่คุณยืนอยู่ให้ได้วันนี้มันจะได้ได้มายังไงวะหวยก็ไม่ซื้อสลากก็ไม่มี ขายของก็ไม่ดี โอ้เงินก็ไม่มา แล้วครูบอกว่าเงินก้อนโตจะมาจะมาจากทางไหนไม่ต้องถามหา ครูบอกแล้วไงขนาดครูยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะถามหาทำไมว่ามันมาจากทางไหนอย่าไปรับรู้อย่าไปถามหามันว่ามันจะมาจากทางไหนปล่อยตามสบายเลยค่ะ ปล่อยตามสบายเลยค่ะคนวันพฤหัสบดีดีๆนะคะเงินก้อนโตรอคุณอยู่ทุกคนเลยแล้วเงินก้อนนี้จะเป็นเงินแห่งธุรกิจนะคะฟังนะเป็นเงินลาภลอยเป็นเงินธุรกิจนะคะถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาคุณต้องทำธุรกิจเท่านั้นค่ะ คุณจะไปเอาซื้อไอ้แบรนด์เนมซื้อรถไม่ได้ไม่ได้เงินก้อนนี้จะเป็นเงินก่อธุรกิจแล้วหลังจากนั้นคุณจะรวยมหาศาลแล้วคุณค่อยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อแบรนด์เนมโอเคนะคะเพราะเงินก้อนนี้มา กับธุรกิจนั่นหมายความว่ามันจะมาต่อยอดธุรกิจให้คุณ บางคนพอได้ปุ๊บไปเลยไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมซื้อของแบรนด์เนมไม่ได้เพราะเงินก้อนนี้มาเพื่อต่อยอดธุรกิจเท่านั้นนะคะอ่าคนวันพฤหัสสีของคนวันพฤหัสนะคะที่คุณใช้สีนี้มีสีนี้ <laughs> มาเขาตาตะวันดังนะเขาเริ่มหมดพลัง
ไม่เป็นไรอ่ะ คนเข้าเยอะ
คนเข้าเยอะ นะต้องแบบพลังเยอะใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขามาส่งของครูเรื่อยๆนะคะ
ไม่ใช่ คุณก็จะเก็บตัวสักหน่อยก็มาอีกแล้ว
นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสีที่จะทำให้คุณรวยทางลัดหรือได้ลาภก้อนโตแบบเร็วไวคือฉับไวไม่ต้องรอนาน นั่นคือสีชมพู <laughs> สีหวานเลยคนวันพฤหัสบดีดีดีสีที่คุณจะรับทรัพย์ใหญ่ก้อนโตเร็วๆนี้คุณไปหาสีชมพูมาช่วยดึง โบสีชมพู กิฟสีชมพูปากสีชมพู เสื้อสีชมพู อะไรอะไรที่เป็นสีชมพู ตะกร้าผ้าสีชมพู โซฟาสีชมพูเก้าอี้สีชมพู กินไอศครีมสีชมพู ไปซื้อขนมไปซื้อของที่เป็นสีชมพูหมอนสีชมพู สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะมาทำให้คุณดึงทรัพย์ได้ไวที่สุด มันจะมาทำให้คุณดึงลาภก้อนนั้นได้ไวที่สุดแทนที่คุณจะรอเดี๋ยวลาภก็มาเดี๋ยวก็นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวลาภก็ลอยมา มันมันอาจจะเร็วๆนี้ของครูเพราะครูทำบุญเยอะแต่คุณไม่ทำบุญเลยมันก็อาจจะอีกสามปีห้าปี แต่ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณใช้สีชมพูมาช่วยดีกว่าค่ะ